สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันดีนะฮะวันตรุษจีนนะครับ
遇见你，我
วันดี
心情就甜，
ขอให้ทุกคน
雪糕融化在指尖。
ร่ำร่ำรวยรวยร่ำรวยความสุขเฮงเฮงปังปังนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
你的笑容，哦，你的眼，
คุณรู้ไหมว่า
让我醉，让我迷恋。
คนเรานะฮะเมื่ออายุย่างก้าว40 ปีนะครับอะไรอะไรมันก็เสื่อมนะฮะ
你靠近像快乐天鹅不停飞天，
มันก็เสื่อมตามวัยเลนตาของเราก็เหมือนกันนะฮะ
我找到幸福滋味无限的蔓延。
เมื่อสมัยวัยรุ่นมันสามารถคลองหดคลองหดได้ตามการโฟกัสของแสงนะครับ
请相信我对你的爱会永远的保鲜。
มองใกล้ได้ไกลได้ แต่พออายุเยอะนะฮะ
不提前，
อายุ 40 ขึ้น
爱你是二甜，是二咸，
มันเริ่มเสื่อมตามวัย
是让人疯癫。
นะฮะเริ่มเสื่อมตามวัย
陪你当指尖，看月圆，另一手诗篇，
มันจะแข็งตัวขึ้นนะฮะ มัน ไม่สามารถปรับแสงฮะ
也写下你的
มันไม่สามารถเพ่งระยะใกล้ได้นะครับ
脸，如此的耀眼，要和你一天天，
ซึ่งมันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องใช้แว่นนะฮะ
一年年，幸福到永远。
ใช้แว่นในการมองใกล้หรือว่ามองไกล
我们恋恋线，恋肉线，还是你笑颜，
นะครับแยกกันก็ได้หรือว่าใช้เป็น 2 เลนก็ได้นะฮะ
依然不曾见，不曾倦，把缺口装填，只要你在
ถึงเวลาที่ คุณต้องใช้แว่นนะครับ
身边，什么也不欠，咬一口明天，
<laughs> วันนี้ก็ให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
甜甜的。